3 สิ่งกับ 6 ขั้นตอนในการสมัครสอบกพ e-exam 69 นะครับ ประกาศจากสำนักงานกพนะ เขาบอกมาว่ามี 3 สิ่งแล้วก็มี 6 ขั้นตอน เวลาเราจะสมัครสอบกพ e-exam 69 พี่ขิมสรุปมาให้เอาให้ฟังง่ายๆจำง่ายๆกันนะครับ ไปเริ่มกัน เริ่มจาก 3 สิ่งก่อนนะครับ อันดับแรกเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนเอาไว้ อันดับที่ 2 ไฟล์รูปถ่ายเอาให้เห็นหน้าตัวเองชัดๆนะ สุดท้ายอันดับที่ 3 ข้อมูลส่วนตัวพร้อมกับรหัสผ่านที่เราไปสมัครในเว็บกพนะ อันนี้ห้ามลืมเด็ดขาดนะครับ ต่อไป 6 ขั้นตอนในการสมัครสอบกพ e-exam นะครับกพเขาจะเปิดให้รับสมัครตั้งแต่วันที่ 7 มกราคม 2569 เวลา 8 โมงครึ่งนะครับ ขั้นตอนที่ต้องทำเลยก็คือ 1 ครับ กรอกข้อมูล ตรงนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าใครกรอกข้อมูลล่วงหน้ามาแล้ว ก็จะมีข้อมูลขึ้นมา 2 ครับ อัปโหลดรูป และสุดท้าย 3 ครับ จ่ายเงิน ตรงนี้เสร็จขั้นตอนเรียบร้อยแล้วนะ เสร็จแล้วรอ 1 วันขั้นตอนที่ 4 เช็คสถานะการสมัครสอบ ขั้นตอนที่ 5 ถ้าเกิดสมมุติว่ารูปถ่ายใครมีปัญหา เขาก็จะเปิดโอกาสให้เปลี่ยนรูปถ่ายได้ แต่จะทำได้ตั้งแต่วันที่ 28 มกราคม 2569 สุดท้ายครับ ขั้นตอนสุดท้ายท้ายสุดอันนี้ห้ามลืมเด็ดขาดนะครับ ขั้นตอนที่ 6 ครับ พิมพ์บัตรประจำตัวสอบ เขาจะเปิดให้พิมพ์บัตรประจำตัวสอบตั้งแต่วันที่ 13 มีนาคม 2569 นะครับ นี่ก็คือ 3 สิ่งแล้วก็ 6 ขั้นตอนเอาไว้สำหรับเตรียมตัวสมัครสอบกพ e-exam 69 นะ ทุกคนเตรียมตัวไว้ดีๆนะครับผม และถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะ พี่ขิมจะมีอะไรมาอัปเดตเรื่อยๆเลยนะครับผม